สวัสดีครับ วันนี้เรามาให้อาหารกันดีกว่า มาดูกันว่า ความวุ่นวายจะวุ่นวายขนาดไหน ขอทางหน่อย ให้อาหารก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะหิวมาก เพราะผมให้อาหารวันละสองครั้ง เช้าเย็น ตักยากจังเลย อาหารก็จะมี หญ้าหวานสับ แล้วก็ ลำ ครึ่งกิโล หญ้าหวานสับ สองกิโล แล้วก็ อาหารสำเร็จรูปอีก สี่กิโลครึ่งครับผม รวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดกิโล เจ็ดหรือเจ็ดหรือหก เจ็ด ประมาณเจ็ดกิโล เช้าให้เจ็ด เย็นให้เจ็ดครับผม ก่อนหน้านี้ผมให้แหนแดง พอดีแหนแดงหมดผมก็เลยเปลี่ยนเป็นหญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลสับผสมอาหารคอกนี้ผมเลี้ยงหนึ่งร้อยตัวเนาะแล้วมันตายไปหนึ่งตัวตายไปโดยไม่รู้สาเหตุผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตายเพราะอะไรร้อนตายหรือป่วยตายก็ไม่รู้วันนี้กินหญ้าหวานไปก่อนนะจ๊ะแหนแดงโตไม่ทันแล้วกินเก่งจริงๆโอเคครับผมหลังจากให้อาหารเสร็จเราก็เตรียมตัวเก็บไข่กันเลยครับไว้ไว้ไว้ไปเก็บไข่ด้วยกันครับบ๊ายบาย